คือเราต้องเดินไปที่บ้านของอดีตสามีอย่างเงี้ยค่ะนี่คือสิ่งที่ต้องก้าวข้ามอันดับแรกเลยก็คือทำยังไงให้คนรอบข้างเนี่ยเชื่อใจว่าเราสามารถดูแลเด็กร่วมกันได้แล้วนอกจากครอบครัวอดีตสามีแล้วก็ไปที่ครอบครัวของ พี่อันอีกว่ายายเนี่ยเขากังวลมากเลยว่าอ้าวแล้ว แม่กับเด็กไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้ว อดีตสามีจะทำยังไงแล้วเด็กมันจะเป็นยังไงยายอายุ70นะคะเราก็ต้องไปรับเขามาปิดเทอมเราไปรับลูกมาแล้วก็รับยายมาด้วยแล้วมาอยู่ด้วยกันและให้เขาเห็นว่าเราเลี้ยงดูกันแล้วเราอยู่ด้วยกันยังไงอันนี้คือสิ่งที่เราต้องก้าวข้ามมาทั้งหมดแล้วทุกวันนี้ก็คือเราทำทั้งหมดสำเร็จแล้วนะคะคือตอนนี้ทุกคนเข้าใจว่าเราอยู่กับเขาเรามีชีวิตกับเขาแล้วเด็กเนี่ยปิดเทอมก็มาอยู่กับเราชีวิตปกติก็ไปอยู่กับพ่อแม่ทางฝั่งนู้นนะคะก็เลยอยากจะเล่าประสบการณ์ส่วนตัวว่าเราก้าวข้ามมันมาได้ยังไงขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณปามากค่ะ
สำคัญมาก
เลยไม่ต้องพูดเลยนะคะจริงๆจริงๆมันมี detail เนาะมันมีรายละเอียดนะคะแล้วก็ถ้าในส่วนของเราก็คือเราไม่ได้มองว่ามีฝ่ายผิดฝ่ายถูกเนาะคือเราเข้าใจว่าความไม่เข้าใจของเขามันเกิดจากอะไรแล้วก็ความกังวลของเขามันเกิดจากอะไรนะคะมันมีอะไรเยอะแยะมากมายในสังคมไทยที่ทำงานกับความคิดเรื่องเพศของแม่เรานะคะแล้วก็ของพ่อแม่ของอดีตสามีด้วยนะคะดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นความกังวลห่วงใยที่เราเข้าใจได้ เราก็เนี่ยค่ะคำว่าก้าวข้ามมาอย่างไรเนี่ยคือเราใช้เวลายาวนานนะคะที่พยายามที่จะสื่อสารแล้วก็ส่วนหนึ่งเลยทำให้เรา มาทำงานนี้นะคะแล้วก็เติบโตขึ้นมาจากการเรียนรู้เรื่องพวกนี้ในการทำงานด้วยแล้วก็วันหนึ่งเราก็เข้มแข็งพอที่จะขึ้นมาพูดเรื่องนี้เพราะว่าเราก็มองเห็นความเดือดร้อนแบบนี้ในคนอื่นๆซึ่งถ้าเกิดว่าไม่มีใครพูดไม่มีใครส่งเสียงออกไปเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะมีกรณีแบบนี้อีกแล้วมันใช้การทำงานที่หนักมากนะคะแล้วก็ยากลำบากพอสมควรในสังคมที่ไม่มีความตระหนักรู้เรื่องนี้เลยนะคะแล้วก็มันจะกลายเป็นภาระของพ่อแม่แต่ละคนนะคะพ่อแม่หลากหลายเพศแต่ละคนที่ต้องพยายามหาทางรอด ที่จะทำให้ชีวิตของตัวเองคนรักแล้วก็ครอบครัวแล้วก็โดยเฉพาะลูกของตัวเองเนี่ยมีความสุขได้ในสังคมที่ไม่มีความเข้าใจเรื่องเพศเลยนะคะดังนั้น เราก็เลยมองว่าอยากละนั้นเลยนะคะมันมีคนจำนวนมากที่เรามองเห็นว่าเขาทำไม่สำเร็จแล้วเขาก็เป็นทุกข์กับชีวิตมากแล้วมันส่งผลไปถึงลูกที่ลูกก็มาเป็นทุกข์กับชีวิตต่อทั้งที่มันพลิกแค่นี้เองอะค่ะมันพลิกแค่นี้เองก็คือ ปกติกับไม่ปกติเนี่ยเลิกคิดไปได้แล้วอะไรแบบนี้นะคะเราก็รู้สึกว่าแค่ไขก๊อกตรงนี้เท่านั้นเองทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะมีความสุขและมีสิทธิ์ที่จะมีครอบครัวที่ดีได้
เพราะฉะนั้นการที่เรียกร้องให้พ่อแม่หลากหลายทางเพศเนี่ยก้าวข้ามมันไม่เพียงพอใช่ไหมคะสิ่งที่พี่อันพูดก็คือสังคมต้องเปลี่ยนด้วยเพราะถ้าสังคมไม่เปลี่ยนนะคะคำถามต่างๆเหล่านี้ซึ่งเป็นคำถามเชิงกดทับเนี่ยมันก็ยังมีอยู่ในสังคมใช่ไหมคะค่ะแล้วก็จริงๆเรามีเวลาจำกัดมากนะคะ
ค่ะ
ทุกคำถามที่อยู่ตรงนี้ค่ะจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำงานกับสังคมนะคะแต่ว่ายังไม่ได้จบนะคะเพียงแต่บอกว่ามันอาจจะไม่ได้ตอบทุกคำถามนะคะคำถามที่มีต่อพ่อแม่หลากหลายทางเพศหลักๆก็เป็นพ่อแม่หลากหลายทางเพศได้ยังไงนะคะเหมือนอย่างเงี้ยค่ะที่ถามกันมาใช่ไหมคะแล้วเป็นแล้วส่งผลกระทบอะไรต่อลูกนะคะคำถามที่ห่วงใยต่อลูกลูกจะเหมือนพ่อแม่ไหมลูกจะไปโรงเรียนยังไงจะถูกโรงเรียน
เรา
ครูในโรงเรียนเพื่อนในรังแกโรงเรียนรังแกหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะค่ะคำถามเหล่านี้มันก็เชื่อมโยงกันอยู่
ค่ะ
ค่ะ
เราอาจจะสามารถให้ข้อมูลเบื้องต้นเท่าที่ประสบการณ์เรามีนะคะแล้วก็ อย่างคำถามเนี่ยว่าลูกไปโรงเรียนแล้วได้รับผลกระทบอะไรบ้างเงี้ยเราคิดว่า ไม่เพียงลูกของพ่อแม่ที่มีความหลากหลายทางเพศเท่านั้นนะคะคือเด็กทั่วๆไปเนี่ยอันที่จริงก็ล้อพ่อด่าแม่กันเนาะคือความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อหรือแม่เนี่ยนะคะก็ถูกเอามาช่วงใช้ ในการรังแกกันในโรงเรียนอันนี้เราต้องขอพูดแบบนี้แต่ในกรณีของพ่อแม่หลากหลายเพศมันล่อแหลมมากขึ้นมันง่ายดายมากขึ้นที่จะทำให้เป็นเครื่องมือเอามาใช้ รังแกกันได้ง่ายขึ้นอันนั้นคือสิ่งที่เราต้องยอมรับว่ามันเป็นไปได้ที่จะเกิดขึ้นนะคะแล้วก็แต่เราก็เข้าใจว่ามันเป็นโครงสร้างของสังคมนะคะที่เราต้องพยายามทำงานกันต่อเนาะ
ค่ะเรายกตัวอย่างของการทำงานเรื่องโครงสร้างสังคมในระบบโรงเรียนนะคะตอนนี้มีโครงการชื่อว่า Pupil School นะคะก็คือการที่ลุกโรงเรียนนะคะลุกขึ้นมารณรงค์นะคะ เป็นเพื่อนนะคะหรือว่ายุติการรังแกคนที่มีความหลากหลายทางเพศในระบบโรงเรียนนี่คือตัวอย่างหนึ่งของกระบวนการเคลื่อนไหวนะคะแปลว่าโรงเรียนหลายโรงเรียนที่เข้าไปเป็นเครือข่ายเริ่มจะจดจำว่า เราไม่อนุญาตให้มีการรังแกคนที่มีความหลากหลายทางเพศในโรงเรียนแต่เราคิดว่ามันไม่เพียงพอคนที่เป็นผู้พิการในโรงเรียนนะคะเยาวชนที่พ่อแม่มีความยากลำบากในเรื่องฐานะทางเศรษฐกิจเด็กชาติพันธุ์นะคะหรือว่าลูกของเราซึ่งมีความหลากหลายทางเพศเป็น target ของการถูกรังแกเพราะนั้นการรังแกในโรงเรียนมันจะต้องไม่มีทุกมิติอะค่ะเราควรจะสอนเด็กนะคะแล้วก็เหมือนกับอบรมครูด้วยนะคะมีหลักสูตรที่อบรมว่าการรังแกกันไม่ใช่สิ่งที่ยอมรับได้แล้วมันต้องเปลี่ยนเพื่อให้คนทุกคนอยู่ในสังคมได้อย่างเท่าเทียมเนี้ยค่ะ
มีคำถามสำคัญมากอีกอันหนึ่งนะคะนี่เป็นภาษาอังกฤษนะคะจากเพื่อนที่มาจากประเทศไต้หวันนะคะ
ค่ะ
เพื่อนบอกว่าในประเทศไต้หวันเนี่ยก็มีการต่อต้านพ่อแม่ที่ เด็กที่เติบโตมาโดยที่มีพ่อแม่หลากหลายเพศหรือว่าพ่อแม่ที่รักเพศเดียวกันนะคะก็จะโดนรังแกมากกว่าเด็กทั่วๆไปในโรงเรียนนะคะเลยเป็นเหตุผลว่าคนในสังคมจึงไม่อยากให้มีพ่อแม่หลากหลายเพศเพราะว่าคิดว่าเด็กจะโดนรังแกมากกว่าเด็กทั่วๆไปเขาถามว่ามันจริงไหมเรื่องนี้แล้ว แล้วเราจะทำยังไงกับเรื่องนี้
เราก็เลยต้องลุกขึ้นมาทำเรื่องนี้ค่ะก่อนคือตอนนี้ถามว่าโรงเรียนเดิมอะค่ะที่ลูกเราอยู่ครูมีความเข้าใจแล้วก็ recognize ว่าเราเป็นแฟนและมีความหลากหลายทางเพศนะคะครูก็ปกป้องอะค่ะเขาไม่ได้ถูกรังแกแต่พอเขาเปลี่ยนโรงเรียนอื่นเนี่ยสิ่งแวดล้อมก็เปลี่ยนเพราะนั้นเราก็เลยจำเป็นจะต้องลุกขึ้นมาทำเรื่องนี้แล้วโชคดีมากที่โรงเรียนนั้นเป็นเครือข่ายของยูเนสโกที่ทำเรื่องยุติความรุนแรงต่อคนที่มีความหลากหลายทางเพศเพราะนั้นเรากำลังจะบอกว่าถ้าทำโครงสร้างนะคะสังคมให้มันเอื้อให้เขาอยู่ในระบบได้เนี่ยเมื่อสังคมเปลี่ยนนะคะเขาเองก็จะอยู่อย่างปลอดภัยซึ่งไม่ใช่แต่เขาเท่านั้นแต่หมายถึงคนอื่นๆด้วยเช่นชาติพันธุ์นะคะเช่น เยาวชนซึ่งมีความอาจจะมีความพิการหรือว่าร่างกายไม่ได้ใช้งานใช้เหมือนกับลักษณะทั่วไปก็จะเป็น target ของการไม่ใช่ลักษณะขออภัยค่ะก็อาจจะมีความแตกต่างในการใช้ร่างกายก็จะเป็น target ของการถูกรังแกเราเนี่ยเราจำเป็นจะต้องจดจำแล้วก็เปลี่ยนแปลงมันนะคะแล้วก็เลยเกิดการทำงานของเราแบบนี้ค่ะเพื่อที่จะเอาข้อมูลทั้งหมดมาวิเคราะห์นะคะทำงานวิจัยแล้วก็หาข้อเท็จจริงคือเราไม่มีข้อเท็จจริงนะคะในสังคมไทยยังไม่มีงานวิจัยว่าเป็น target ของการถูกรังแกมากกว่าทั่วไปหรือไม่อย่างไรเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราอยากจะทำความเข้าใจแต่ในต่างประเทศมีงานวิจัย
มีงานวิจัยเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะค่ะถ้าเป็นในต่างประเทศนะคะ คำถามต่อไปนะคะอันนี้ การอยากมีลูกเป็นความต้องการที่ตอบสนองเรื่องใดของคนที่มีความหลากหลายทางเพศนะคะ
เวลาเราได้ยินคำถามแบบนี้เราก็ถามกลับว่าการอยากมีลูกเป็นความต้องการแบบใดของคุณเหรอคะ สมมุติว่าถามว่าคนที่มีความหลากหลายทางเพศอยากมีลูกเพราะอะไรใช่ไหมคะมันเหมือนแบบนี้คำถามกลับก็คือว่าคนที่ไม่ได้มีความหลากหลายทางเพศอยากมีลูกเพราะอะไร คำตอบมันเป็นอะไรได้บ้างคะ อยากมีเพราะอะไรคะ อะไรนะคะ
ผูกพัน อ๋อผูกพัน
อยากมีลูกเพราะอยากมีความผูกพันอยากมีลูกเพราะอยากดูแลเลี้ยงดูเด็กคนนึงอยากมีลูกเพราะอยากมีคนดูแลยามแก่เฒ่าแล้วคำตอบเหล่านี้สมมุตินะคะมันมีมากมายเป็นร้อยๆมันสามารถเป็นคำตอบของคนที่มีความหลากหลายทางเพศได้ไหมคะ
ค่ะ
ได้ไหมคะได้เรากำลังจะบอกว่าคนที่อยากมีลูกอะค่ะเขามีเหตุผลของเขา
ค่ะ
แล้วถ้าเขาอยากมีเขามีได้ไหมมันก็ต้องตอบว่าได้เพราะเนื้อตัวร่างกายเขาแต่ทันทีถ้าเราบอกว่าไม่ได้ด้วยเหตุแห่งเพศ
ค่ะ
มันแปลว่าอะไรคะ ด้วยเหตุแห่งรสนิยมทางเพศมันแปลว่าอะไร ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะอันนี้เราเสริมนิดนึงนะคะเรื่องนี้อาจจะไม่ได้ตอบคำถามนี้โดยตรงนะคะแต่ว่าอยากจะให้เห็นภาพกว้างๆว่าพ่อแม่ที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ยเป็นใครบ้างและมีความเป็นไปได้ยังไงบ้างเท่าที่เรามีประสบการณ์ได้เรียนรู้มาได้เก็บข้อมูลมาบ้างนะคะคือมันมีหลายรูปแบบมากนะคะอย่างในกรณีที่ พ่อหรือแม่เป็นไบเซ็กชวลนะคะคือเคยแต่งงานนะคะแล้วตอนหลังมาหย่าร้างแล้วก็มีลูกเนี่ยค่ะแล้วในที่สุดก็คือเลือกที่จะไปอยู่กับคนรักที่เป็นเพศเดียวกันในที่สุดอย่างเงี้ย ลูกก็จะต้องบางทีถูกเลี้ยงดูโดยพ่อแม่ที่เป็นเพศเดียวกันถูกไหมคะอันนี้คือกรณีหนึ่งอีกกรณีหนึ่งก็คือเด็กที่รับมาเลี้ยงใช่ไหมคะ เด็กอุ้มบุญนะคะหรือแม้กระทั่งเด็กที่เป็นญาติในครอบครัวเป็นหลานเป็นอะไรก็แล้วแต่ดังนั้น การได้มาซึ่งลูกมันมีที่มาที่ไปที่หลากหลายมากนะคะ ทีนี้มันเลยทำให้เข้าใจว่าจากคำถามตะกี้เนี่ยมันไม่ใช่ มันไม่ได้เหมือนในเทพนิยายที่คนสองคนมาอยู่ด้วยกันแต่งงานกันเสร็จแล้วเรามีลูกกันเถอะอะไรแบบนั้นนะคะซึ่งมันเป็นวิธีการคิดใน นิทานในสังคมกระแสหลักที่บอกเราว่าผู้หญิงวันหนึ่งก็ต้องแต่งงานกับผู้ชายแล้วก็ต้องมีลูกอะไรแบบนี้คือมันก็ง่ายๆขนาดนั้นน่ะทีนี้พอไม่ได้เป็นผู้หญิงกับผู้ชายเนี่ยแล้วแต่งงานจะมีลูกไปทำไมเพราะว่ามันไม่ได้เป็นครอบครัวแบบที่สังคมคาดหวังอะค่ะแต่เราจะบอกว่าในความเป็นจริงแล้วการมีลูกมันมีหลากหลายวิธีมากนะคะแล้ว มันมีหลากหลายรูปแบบมากด้วยค่ะ
มีแม้กระทั่งเราไม่ได้ตั้งใจอยู่ดีๆลูกเราก็12ขวบเนี้ยค่ะแล้วเราก็มีความพร้อมที่จะดูแลเงี้ยค่ะเพราะนั้นเนี่ยก็ถ้าเราไม่มีความพร้อมเราก็ไม่ดูแลเงี้ยค่ะเป็นต้นนะคะคราวนี้ด้วยความที่เวลาเรามีจำกัดมากนะคะเราอยากให้ติดตามการสังเคราะห์ข้อมูลที่เราได้นะคะผ่านทาง เพจของพ่อแม่หลากหลายอีกทีหนึ่งนะคะเราอยากจะให้ปลาค่ะช่วยสรุปรายละเอียดคร่าวๆเท่าที่เราพอที่จะมีเวลาอันสั้นนี้นะคะแล้วเราจะโยนเวลากลับไปที่เวทีประมาณ5นาทีนะคะแล้วก็เราก็จะมีเวลานิดหน่อยค่ะในการที่จะ wrap up ค่ะ
ค่ะสรุปประเด็นสั้นๆนะคะขอสัก5 นาทีเนาะก็โดยเท่าที่ฟังมาทั้งหมดอะค่ะดูเหมือนความกังวลใจเรื่องพ่อแม่หลากหลายเพศเนี่ยจะไปอยู่ที่ตัวเด็กเกือบซะมากนะคะว่าเด็กจะโตขึ้นมาเป็นยังไงจะมีความเหมือนพ่อแม่ไหมที่บางคนชอบใช้คำว่าจะเลียนแบบไหมนะคะจะผิดปกติไหมซึ่งอันนั้นเนี่ยมันก็ต้องย้อนกลับไปถามว่าลึกๆแล้วเนี่ยแสดงว่าคุณยังคิดว่าความหลากหลายทางเพศเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องผิดปกติใช่ไหมเลยกลัวว่าเด็กจะเลียนแบบอย่างที่พี่นุ่มบอกอะค่ะนี่ก็จะเป็นประเด็นหนึ่งว่าทำไมเราต้องกลัวว่าเด็กจะเลียนแบบพ่อแม่ที่มีความหลากหลายทางเพศถ้าหากว่าเราเชื่อมั่นว่าความหลากหลายทางเพศไม่ใช่สิ่งที่ผิดนะคะนี่ประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องของเด็กอีกอันหนึ่งที่อาจจะไม่ค่อยพูดถึงกันก็คือปัญหาที่พ่อแม่ที่มีความหลากหลายทางเพศต้องเจอค่ะมีอะไรบ้างซึ่งเข้าใจได้ว่าบางท่านอาจจะไม่มีไอเดียเลยว่าคนที่เป็นพ่อแม่หลากหลายเพศเนี่ยเจออะไรบ้างอาจจะมองเห็นแต่ตัวเด็กเพราะว่าเราพูดกันเรื่องสิทธิเด็กเยอะนะคะแต่ว่าคนที่เป็นพ่อแม่ที่เป็น LGBT เนี่ยจริงๆแล้วมีปัญหาที่เป็นรายละเอียดอย่างที่เราเล่าให้ฟังนะคะว่ามันมีมากกว่านั้นด้วยมันมีเรื่องความรุนแรงเรื่องของการทำร้ายร่างกายก็มีนะคะเพื่อที่จะกันพ่อแม่ LGBT ออกไปจากครอบครัวเดิมอย่างเงี้ยค่ะเพราะนั้นมันก็จะมีทั้งเรื่องของมิติทางกฎหมายมิติเรื่องความรุนแรงทางสังคมวัฒนธรรมแล้วก็เนื้อตัวร่างกายอะค่ะทีนี้ งานวิจัยชิ้นนี้ก็เลยพยายามที่จะหาว่าอะไรคือปัญหาที่พ่อแม่หลากหลายทางเพศต้องเจอ ทั้งเรื่องของการเจอกับตัว และเรื่องที่การจะต้องแก้ปัญหากับเรื่องเด็กกับสังคมกับโรงเรียนกับกฎหมายที่ไม่ได้ recognize เรื่องของพ่อแม่ที่เป็น LGBT อะค่ะเพราะฉะนั้นประเด็นในวันนี้ก็เลยดูตอนแรกคิดว่าเข้าใจว่าจะน่าเราจะพูดถึงพ่อแม่กันมากกว่านี้ แต่ว่า มันก็เลยสะท้อนให้เห็นว่าเรายังไม่มีไอเดียเรื่อง LGBT ที่เป็นพ่อแม่ที่เป็นครอบครัวเลย แต่ว่าเราจะมีไอเดียเรื่องของเด็กที่เติบโตมาในครอบครัวพ่อแม่หลากหลายเพศซะเยอะค่ะ ก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องกลับไปคิดต่อไปว่าจะทำไงให้สังคมมีไอเดียเรื่องพ่อแม่ที่เป็น LGBT มากขึ้นนะคะ แล้วก็เราจะได้มาทำความเข้าใจกันว่าจะอยู่กันยังไงในสังคมที่มันเป็น modern family มากขึ้น มันไม่ใช่แค่ LGBT ด้วยค่ะ เพราะว่าอย่างที่พี่จิ๋วบอกว่ามันคำว่า parenting เนี่ยมันมีความหมายที่กว้างกว่าคำว่าพ่อและแม่ด้วยซ้ำไปอะค่ะนั้นเราอาจจะต้องมาทำความเข้าใจกันให้มัน scope มันชัดขึ้นว่า เราควรจะทำความเข้าใจสังคมที่มันเปลี่ยนไปสังคมที่มันอยู่ในยุคปัจจุบัน แล้วมันไม่ใช่มีแค่พ่อแม่ลูกเหมือนเดิมได้อย่างไรอะค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณปลามากเลยค่ะ เรามีเวลาอยู่นิดหน่อยนะคะสำหรับเวทีอาจจะได้ 2-3 คำถามนะคะ
ค่ะตอนนี้
หรือว่าแลกเปลี่ยนค่ะ
เราเตรียมไมโครโฟนไว้นะคะเราอยากได้สักสองคำถาม ได้ไหมคะ เชิญค่ะ พี่ถึง ได้ไหม ถ้าเราตอบไม่ได้เราจะชวนให้ช่วยกันตอบนะคะ
ประเด็นเลยนะคะ จะได้มีสัก 2-3 คำถาม
เห็นบอกว่าให้แลกเปลี่ยนก็ขอแลกเปลี่ยนนิดเดียว พ่อแม่หลากหลายเพศเนี่ยมันหมายความว่า พ่อแม่ที่เป็นชายกับชายใช่ไหม ที่เป็นเกย์ใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ
หรือไม่ก็พ่อแม่ที่เป็นหญิงกับหญิงใช่ไหม มันต้องเริ่มจากตรงที่ว่า ชายกับชายเนี่ยมันมีลูกมาด้วยวิธีการอย่างไร ได้ลูกมาด้วยวิธีการอย่างไรเป็นลูกของเขาจริงๆหรือเปล่า เนี่ย ถ้ามันไม่ใช่ลูกเขาจริงๆเนี่ยมันก็ไม่ใช่ลูกอ่ะก็ไม่เลี้ยงให้สมมติว่าเป็นลูกหลอกลวงเขา หลอกลวงกันไปว่านี่ลูกฉันนะ จริงๆแล้วไม่ใช่อ่ะ เสร็จแล้วการเลี้ยงดูมันก็ ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยเหมือนพ่อแม่ที่แท้จริงนะ อันนี้นะฮะมาคิดว่าอย่างนั้นนะ มันเสแสร้งอ่ะว่าอยากมีลูก ทั้งที่ว่าโดยธรรมชาติแล้วมันมีลูกไม่ได้ มีลูกไม่ได้ชายหญิงกับหญิงนะ ชายกับชายนะไม่มีไม่ได้ เสร็จแล้วก็ไปขอคนนู้นมาเลี้ยงบ้างไปขอคนนี้มาเลี้ยงบ้าง เลี้ยงไปมันดีก็ดีมันไม่ดีมันก็ถือว่ามันไม่ใช่ลูกของเรามันก็เหมือนกับว่า ไม่ให้ความเต็มเม็ดเต็มหน่วย นะอันนี้อันหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้อันหนึ่งที่เป็นความคิดเห็นขอแชร์ด้วยนะอีกอันหนึ่งที่บอกว่า
ค่ะ
พ่อแม่หลากหลายทางเพศแล้ว ลูกจะ หลากหลายทางเพศด้วยหรือเปล่าใช่ไหมที่พูดกันก่อนหน้านี้ ก็นึกอยู่ว่าเอ๊ะ จะตอบยังไง สมมติว่า แม่ตาบอดพ่อตาบอด ตาบอดมาก่อนนะแล้วก็ มาอยู่ด้วยกันแล้วมีลูกลูกตาบอดด้วยหรือเปล่า ถึงว่ามันจะตาบอดด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้นะเราก็ไม่มีประสบการณ์นะ มันไม่ตาบอดนะ มันก็เท่ากับว่านี่ไง
ค่ะ
มันก็เท่ากับว่า
ค่ะ
เอ้า
งั้นเป็นประเด็นค่ะ
คำถามแบบนี้มันตอบได้สารพัดเนี่ยนะ
ค่ะ
คำถามแบบนี้ โอเคเอาร่วมด้วยแค่นี้แหละนะ
เชิญค่ะ
แสดงความเห็น
คำถามของพ่อสำคัญมากเป็นคำถามที่ เหมือนกับสังคมแบบนี้ค่ะแล้วมันก็สร้างความเจ็บปวดนะคะแล้วมันก็สร้างตราบาปสำหรับคนหลายคนนะคะเรากำลังจะทำงานเพื่อเปลี่ยนคำถามหลวงพ่อเลยนะคะว่าเราจะ
จับเลยเหรอ
ค่ะ
ทำยังไงให้สังคมมีความเข้าใจและไม่ถามคำถามที่มันทำร้ายแล้วก็สร้างความเจ็บปวดนะคะ
คือ การประชุมลักษณะนี้เนี่ยเราไม่ได้ไปให้อภิสิทธิ์กับใครเราไม่ได้บอกว่าครอบครัวพ่อแม่หลากหลายนี่วิเศษนะคะเราไม่ได้บอกว่าคนซึ่งเขาเป็น LGBT รักเพศเดียวกันวิเศษนะคะ ลักษณะเดียวกันเราไม่ได้บอกว่าพระวิเศษ ในเพศแบบไหนก็ตามเราไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนวิเศษ แต่เราเป็นการเปิดพื้นที่รับฟังความคิดเห็นรับข้อเท็จจริงแล้วรับความรู้ที่เปลี่ยนแปลงไปอะค่ะเช่นคำถามของ หลวงพี่นะคะหลายคำถามเราสามารถจะตอบได้ในคำถามในเชิงวิทยาศาสตร์เช่นท่านถามว่าชายกับชายจะมีลูกได้ยังไงนะคะเราก็มีกรณีน้องคาเมนที่ยังค้างกันอยู่ในประเทศไทยนะว่าเดี๋ยวนี้มันผสมเทียมได้นะคะเพราะฉะนั้นแล้วพื้นที่ลักษณะของการประชุมแบบนี้คือพื้นที่ซึ่งเปิดให้ ประเด็นมิติหรือกลุ่มคนซึ่ง ในสถานการณ์ทั่วๆไปเนี่ยเขามีโอกาสน้อยมาก ที่เขาจะได้รับความสนใจหรือมาพูดคุยเพราะฉะนั้นเราไม่แปลกใจถ้าจะมีคำถามอย่างที่หลวงพี่ถามนะคะแล้วเราคิดว่าคำถามอย่างนี้ยิ่งเป็นคำถามที่ดีจะขัดเกลาให้พวกเราเนี่ย คือดิฉันก็นับว่าตัวเองเป็นพ่อแม่หลากหลายนะเพราะว่าแต่แม้ว่าเกิดมายังไม่เคยมีความสัมพันธ์ทางเพศนะคะกับเพศตรงข้ามเลยก็ตามนะคะคือชาตินี้คงจะไม่ความสัมพันธ์ทางเพศกับเพศตรงข้ามแน่นอนเพราะว่าขณะนี้มันพ้นวัยอันควรไปแล้วเป็นต้นเนี่ยนะ แต่จริงๆวัยอันควรไม่มีนะคะไม่มีเพราะว่า70กว่า80กว่าเขายังมีเซ็กกันได้ทั้งหญิงและชายอันนี้ก็นอกเรื่องนะคะ แต่ว่าดิฉันอยากจะบอกว่า เราอยากจะบอกว่ากลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยมันก็เหมือนคน ดิฉันไม่อยากจะพูดคำนี้แต่ขออนุญาตใช้คำว่าเครื่องหมายคำพูดว่าปกติหรือคนทั่วไปธรรมดาคือมีทั้งคนดีคนชั่วคนเก่งนะคะมีคนอ่อนเลขมีคนเก่งภาษาอังกฤษมีคน ยอดเยี่ยมเรื่องนั้นเรื่องนี้แต่ เขาไม่ได้มีอะไร ขอใช้คำพูดในเครื่องหมายคำพูดอีกทีว่าผิดปกติไปจากเราที่คิดว่าเราเป็นคนธรรมดานี่นะเขาเป็นคนเหมือนเราอะค่ะและสิ่งที่เราเรียกร้องก็คือว่าให้คนอื่นๆมองว่าคนเหล่านี้เป็นคนเหมือนเราเท่านั้น เราไม่ได้เรียกร้องอะไรพิเศษไปกว่านั้นเลยแล้วถ้าหวังว่าจะเรียกร้องให้เป็นพิเศษอันนั้นเป็นความเข้าใจผิดนะคะเวทีไม่ได้มีเข้าใจว่าเวทีไม่ได้มีเป้าหมายอย่างนั้นนะคะ เวทีมีเป้าหมายเปิดพื้นที่แล้วก็ให้กับคนซึ่งจริงๆแล้ว ที่อื่นๆมันไม่เปิดให้อ่ะนะเพราะตรงนี้นี่ก็เป็นอันนี้ก็ต้องขอบคุณในความกล้าหาญนะคะอยากให้ทุกคนปรบมือให้ความกล้าหาญของ อันนี้ค่ะเป็นกลุ่มหรือเป็นชมรมค่ะที่ฉันไม่รู้เนี่ยไทย LGBT Parents เนี่ยค่ะ
มันยังไม่แน่ชัด <laughs> ค่ะอ๋อค่ะ
ขอเสริมนิดนึงนะคะ ซึ่งก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นคำตอบของหลวงพี่กฤษณะนะคะ ขอต่อจากอาจารย์กฤษที่บอกว่า คือ ในการที่จะบอกว่าพ่อแม่เพศเดียวกันอยากมีลูก เพราะว่าเขาก็อยากมีความผูกพันใช่ไหมคะ แล้วมันมีความสัมพันธ์ในหลายกรณีอย่างเช่น ผู้หญิงหรือผู้ชายที่เคยแต่งงานมาแล้ว ข้ามเพศนะคะไม่ใช่ข้ามเพศต่างเพศ แล้วทีนี้มีครอบครัวอีกครั้งหนึ่งกับคู่เพศเดียวกัน แล้วลูกเขาก็เป็นลูกเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของเขาอะนะคะ แล้วทีนี้เราเทียบกับ ผู้หญิงผู้ชายที่แต่งงานแล้วหย่ากัน แล้วทีนี้มีลูกติดไปแต่งงานใหม่ มีเป็นพ่อเลี้ยงหรือแม่เลี้ยง ถ้าเกิดว่าพ่อหรือแม่ใหม่นั้นน่ะรักลูกที่ติดมาเหมือนกัน คนคิดยังไงคะ ชอบใช่ไหมคะ บอกว่าดีมากใจดีจังเลย รักเหมือนลูกตัวเองนะคะ แล้วทำไม คนที่เคยมีคู่ต่างเพศ แล้วมีคู่ใหม่ที่เป็นเพศเดียวกันน่ะเขาจะรักแบบนั้นไม่ได้ใช่ไหมคะ มันเป็นการเสแสร้งตรงไหนหนึ่งนะคะ แล้วก็อย่างกรณีที่พ่อแม่น้องคาเมนที่เขามีลูกแล้วหนึ่งคน น้องคาเมนคนที่สองใช่ไหมคะ ความรักของเขาเนี่ยมันแตกต่างจากพ่อแม่ ถ้าสมมติว่าเขาเป็น พ่อ คนหนึ่งของน้องคาเมนผู้หญิงเนี่ยมันแตกต่างกันเหรอ เราจะว่าเขาเสแสร้งไหมคะ คนที่เป็น ผัวเมียหญิงชายแล้วก็ไปทำ IVF แล้วก็ได้ลูกมาเนี่ยใช่ไหมคะ เราจะมองว่าเขาพยายามมาก แล้วทีนี้จะมาถึง จะขออนุญาตยกตัวอย่างตัวเองนะคะ มีแม่บ้าน คือเราเนี่ยเป็นคนที่มีลูกไม่ได้ เป็นผู้หญิงนะคะ มีลูกไม่ได้ แต่พยายามทำทุกอย่างแล้วไม่ได้จนกระทั่งทำใจได้โอเคมันไม่มีนะคะพระเจ้าไม่ให้มาคือไม่ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้ แล้วทีนี้เราแตกต่างยังไงกับคนที่เขาไม่สามารถมีลูกตัวเองได้ แต่ว่าไปรับลูกบุญธรรมมาใช่ไหมคะ เรามีความสามารถที่จะรักเขาเหมือนกับเป็นลูกของตัวเองได้ไหมนะคะอย่างตอนนี้ในครอบครัวของดิฉันมีเด็กแค่คนเดียวอายุ4 เดือน ซึ่งเป็นลูกของแม่บ้านที่อยู่ด้วยกันมาแล้ว10 กว่าปี เด็กคนนี้เด็กผู้ชายคนนี้ มีชื่อแล้วก็นามสกุลเป็นของสามีของดิฉัน ทีนี้เด็กคนนี้มีพ่อแม่4 คน ถือว่าโชคดีมากนะคะเราจะรับเลี้ยงดูส่งเสียอะไรทุกอย่างแต่ว่าเขามีพ่อ2 คนแม่2 คนคือไม่ใช่พ่อ2 คนแม่2 คนนี่ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรกันข้ามนะก็คือว่าปกติ คนละคู่นะคะคู่หนึ่งเป็นนายจ้างอีกคนคู่หนึ่งเป็นคนดูแลบ้านซึ่งเป็นแม่บ้านกับพ่อบ้านแต่ว่าเพราะว่าเขา แม่บ้าน คือเราอยู่ด้วยกันมาเป็นครอบครัวจริงๆรักกันมากนะคะแล้วเขาก็เห็นเรา พยายามมามาก10 กว่าปีไม่มีลูกอ่ะแล้วพอเขามีลูกของเขาเองแล้วเขาอายุเกือบ40แล้วนะเขาก็มีลูกชายเหมือนกันเขาก็อยากให้เราได้มีประสบการณ์ มีลูกเหมือนกับเขาเพราะฉะนั้นเขาแชร์ลูกของเขากับเรานะคะช่วยเลี้ยงอยู่ทุกวันอยู่4 คนเพราะฉะนั้น แล้วครอบครัวแบบนี้เนี่ย มันดีหรือไม่ดีต่อเด็ก ใช่ไหมคะ มันเป็นรูปแบบซึ่งมันเป็น ครอบครัวที่เขาเรียกว่าอะไรนะ ครอบครัว ไม่ใช่ครอบครัวขยายครอบครัวเดี่ยวหรือเปล่า แต่ว่าทีนี้มันเดี่ยวสองคู่อ่ะแล้วก็ช่วยกันเลี้ยงเด็กแล้วมันดีตรงไหนไม่ดีตรงไหนใช่ไหมคะเราตัดสินแบบไหนไหมแบบนั้นไหมนะคะความรักแล้วก็การดูแลที่เราให้เขาเนี่ยมันน้อยกว่าพ่อแม่คนเดียวแม่คนเดียวไหมนะคะขอบคุณมาก
ขอบคุณมากเลยค่ะเนื่องจากเวลาเรามีจำกัดเราคิดว่าสิ่งที่อาจารย์กฤติยานะคะได้พูดเป็นสิ่งที่สำคัญมากหลวงพี่พูดใน30
ขอบคุณมากเลยค่ะ
วิได้ไหมคะ คือเราจะให้หลวงพี่พูดแล้วก็พี่ด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะที่แลกเปลี่ยน
ขอบคุณมากนะคะเป็นประสบการณ์ที่ มีคุณค่ามากๆที่แบ่งปันแล้วก็ขอบคุณ
อุตส่าห์วิ่งเข้ามาห้องนี้ก็ทันช่วงเวลาที่เริ่มต้นจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายนะครับจริงๆแล้วต้องขอบคุณวิทยากรมากๆที่ช่วยเปิดตัวว่าเป็นพ่อแม่หลากหลายทางเพศนะครับถ้าย้อนกลับไปสักปี 42 เป็นยุคที่กระบวนการ LGBT เพิ่งจะเริ่มต้นในตอนนั้นมีการล็อบบี้ไม่ให้ภาพของ LGBT ปรากฏในทีวีในช่วงนั้นซึ่งนับจากวันนั้นถึงตอนนี้มัน15 ปีมาแล้วมันก็ได้เวลาแล้วที่พ่อแม่ LGBT จะต้องปรากฏตัวขอบคุณมาก
ขอบคุณมากค่ะ อันนี้เราสรุปจบไปเลยดีไหมคะสวยไหม สวยงามมาก
ได้เวลาแล้วถึงเวลาแล้วที่พ่อแม่
ค่ะ
GLBT พ่อแม่ที่มีความหลากหลายทางเพศจะต้องปรากฏตัวต่อสังคมนะคะแล้วก็ทำงานเคลื่อนไหวไปคู่กับประเด็นอื่นๆในสังคมขอขอบคุณทุกท่านมากค่ะขอบคุณค่ะ